สวัสดีครับมาพบกับผมอีกเช่นเคยครับในคลิปนี้ อ่าผม ในคลิปนี้ผมจะพาไป ชมตลาดดอนแขนสาเหตุที่ผมจะไปตลาดดอนแขนในวันนี้นะครับ พอดีมันเทศที่ผมทอดที่ร้านเนี่ยหมด ก็เลยจะไปซื้อมันที่ตลาดดอนแขน อ่าเดี๋ยวไปดูกันครับผมว่าตลาดดอนแขนเขาจะเป็นยังไงครับผม ไปกันครับผม ครับผมตอนนี้ผมได้มาถึง สู่ตัวตลาดดอนแขนแล้ว อ่าเดี๋ยว ไปตามหามันเทศ ที่ผมจะมาซื้อกันในวันนี้ครับผม ตลาดดอนแขนนี่ เป็นตลาดใหญ่ครับ เป็นตลาดค้าส่งครับ เดี๋ยวนะฮะเก็บ ปอกกล้องปอกโทรศัพท์แป๊บหนึ่งครับ มีทั้ง ฝั่ง ฝั่งซ้ายแล้วก็ฝั่งขวาเลยครับ เป็นตลาดค้าส่งที่ใหญ่มากครับ ชื่อว่าตลาดดอนแขน อยู่ขึ้นขึ้น ขึ้นอยู่จังหวัด โคราชนะครับ แต่เป็นเขตติดต่อระหว่างโคราชกับบุรีรัมย์ เดี๋ยวมีรถมา เดี๋ยวเราข้ามถนนไปฝั่งนู้น เขากำลังขยายตลาดฝั่งซ้าย ก็จะมี ผู้ที่ปลูกผักนำผักมาส่งมาขายกันที่นี่ครับ เขาเรียกว่าตลาดค้าส่งครับเป็นขายเป็นเป็นถุงๆเลยครับ เดี๋ยวเดี๋ยวไปตามหามันเทศกันครับ ต้องใส่แมสเลยครับช่วงนี้ เสียงอาจจะ ผ่านแมสหน่อยนะครับ อันนี้ขายสวรส สวรส กะหล่ำปีเป็นกองเลย ฝั่งนี้ มีพ่อค้าแม่ค้า มาซื้อมารับผักที่นี่ไปขายกันเป็นจำนวนมาก ถือว่าเป็นตลาดค้าส่งขนาดใหญ่เหมือนกันนะครับ เดี๋ยวผมกำลังมองหา มันเทศ
เอามาเนี่ยไปเบิด เจ็ดถุง
เจอแล้วครับอยู่ทางนู้นครับ นะครับไปดูกันครับ
ป่าตาก็สามหลอด หอมของสิบบาทเป็นแพงก็ถึงหอมเลย
มันขาว เดิน ดูมันเทศเนี่ย
เอานี่ไป
ถุงเท่าไหร่ครับเนี่ย
อันนี้เอาสามถุง ร้อยสี่สิบบาทนะ
ร้อยสี่สิบ หัวใหญ่สุดใช่ไหมครับ
ใหญ่สุดครับ
เดี๋ยวเราซื้อร้านนี้
นี่เบอร์กลางเบอร์กลางร้อยเดียว
เบอร์กลาง ร้อยเดียว
เอานี่สามถุงครับ ครับเลือกเอาเลยครับสามถุง ร้อยสี่สิบ
ตอนนี้ถุงละร้อยสี่สิบถุงละสิบโลครับเนี่ย
อันนี้สิบโลครับ
เดี๋ยวผมเอา สามถุงเอาสองถุงครับผม
สองถุงเนาะ ได้
เดี๋ยวตั้งไว้ตรงนี้เดี๋ยวผมหิ้วไปเองก็ได้ครับ ถุงละร้อยสี่สองถุงก็
สองร้อยแปดสิบ
ร้อยแปดสิบ เดี๋ยวผมจ่ายเงินให้กับ พ่อค้ามันกัน
ของใหม่เพิ่งมาวันนี้เลย ผมยังพอสามถุงครับ สามถุงนะครับ มีศูนย์สาม
ผมชำระเงิน ค่ามันเสร็จเรียบร้อยครับเดี๋ยวผมพาชม ตลาดในตลาดกันว่ามีอะไรครับ เขาบอกได้เลยครับว่าเยอะมากครับของในตลาดนี้ ด้านนู้นจะมีสับปะรด เดี๋ยวไปดูสับปะรดกันหน่อยครับ ละมุดครับ มาดูสับปะรด สับปะรด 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 อะไรอีกพันหนึ่งไม่มีนะพันอะไรปัตตเวียหรืออะไรอ่ะ
อ๋อตาดสีทองค่ะ
อ๋ออันนี้เป็นสับปะรดสีทอง
ค่ะเป็นตาดสีทองหวานกรอบค่ะ เป็นสับปะรดกรอบ
ครับครับขายเป็นลูกเลยใช่ไหม
ค่ะเป็นลูกค่ะ ลูกสิบสองสิบบาทแปดบาทสิบแปดยี่สิบสิบหกสิบสี่แล้วแต่
ครับผมขอบ
ใช้เยอะไหมคะ
<laughs> ยังไม่เยอะครับมาชมด้วยครับผม
อ๋อค่ะค่ะ
ขอบคุณมากนะครับผมเดี๋ยวไปดูยังมีอะไรครับ ขนุน ขนุน ช่วงนี้เผอิญ อะไรอานุภาพ โรคโควิดท่านกำลังมาแรง ก็เลยรู้สึกซบเซาเหมือนกันครับ นี่ครับ ตั้งเรียงขายกัน ฝั่งนี้ก็มี นี่ก็เป็น อีกซอยหนึ่งแต่ไม่ไปไปซอยนี้ครับ นี่ก็มีเผือกมัน มากมายครับพืชผัก ผมจะมามาเดินประจำครับเพราะว่าจะมาซื้อ มันเทศ เดี๋ยวเดินดูฝั่งนี้ครับ เอาไปทอดขายที่ ที่ร้าน ประจำครับ ร้านผมจะขายกล้วยทอดกับมันทอด กล้วยก็ผมก็จะเอามาจากในสวนครับส่วนมันเทศก็มาซื้อที่นี่นะ บางช่วงก็ แพงถึงถุงละร้อยแปดสิบนะแต่บางช่วงก็ถุงละห้าสิบหกสิบขึ้นลงขึ้นขึ้นแล้วลง บ่อยมากครับเดี๋ยวขึ้นเดี๋ยวลงครับ สินค้าในนี้เปลี่ยน เปลี่ยนราคาขึ้นลงเร็วครับ ตามภาวะ สินค้าที่ล้นตลาดสินค้าที่ขาดตลาดเนี่ย อยู่ฝั่งนี้ฝั่งนู้นก็มีครับ มอง ฝั่งนู้นก็มี อยู่ฝั่งนี้ ใครสนใจจะมา ขายของในตลาดดอนแขนค้าส่งนี่ ดูคลิปนี้ประกอบ การตัดสินใจได้เลยครับ แตงกวา ฝั่งโน้นก็จะเป็นมะพร้าวน้ำหอม พุทราก็มีครับ ช่วงนี้สับปะรดเยอะมาก มีร้านขายสับปะรดหลายร้านเอามากองกันจำนวนมากๆเลยครับ โอ้แคท หัวไชเท้าหัวสวยมากเลยครับ ฟักทอง ผมจะพาเดินชม ผัก ที่ขายกันในตลาด ตัวผมเองก็มาซื้อมันเทศสองถุงนะฮะ เนี่ยจะออกสู่ ทางที่เราเดินเข้ามาเมื่อสักครู่แล้ว ฝั่งร้านทางนู้นมีกล้วยน้ำว้าเยอะมากครับ เนี่ยนะฮะที่เห็นเขียวๆในกล้องอาจจะมองไม่ค่อยเห็นนะแต่มองด้วยตาเปล่าเห็นชัดเจนนะมีกล้วยน้ำว้าจำนวนมากครับ ขนุน เดี๋ยวลองเดินไปดูอีกฝั่งหนึ่งครับ ตอนนี้ข้ามมาอีกฝั่งถนนฝั่งนี้แล้วเดี๋ยวมาดูบ้างครับ ส่วนใหญ่ก็จะมีผักคล้ายๆกัน อืม มะพร้าวน้ำหอม ร้านเดียวกันหรือเปล่าครับเนี่ย อ๋อ เดี๋ยวผมพาเดินดูเข้าไปข้างในหน่อยครับ เยอะมากครับผมบอกได้เลย มีมันแก้ว ถุงละแปดสิบบาท มีซ้ายขวาเลยครับ เป็นแผงลอย ขนาด หรือว่าขนาดใหญ่เหมือนกันนะ เดี๋ยวผมจะยืนตรงนี้ก็ดู ถ่าย ดู ดูเลยครับ ทางที่ผมเดินเข้ามาเมื่อสักครู่นี้ โอเคครับ อ่าคลิปนี้ การมาซื้อมันเทศตลาดดอนแขนมาทอดขายที่ร้านและก็พาเดินชม ภายในตลาดดอนแขนผมจะจบคลิปนี้ไว้ตรงนี้ สวัสดีครับ